เดี๋ยวงานตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีรีวิวนะครับหาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวนะครับอันนี้เป็นรถ camper car นะครับ สำหรับรถตอนเดียวตัวนี้เป็นโมเดลของอู่นะครับ ก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยว ตอนนี้ยังเหลือในส่วนของรายละเอียดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาไว้รีวิวกัน นะทางท่านใดที่ต้องการนะครับ camper car ที่ ตัวนี้นะครับ ถอดได้นะครับ สำหรับคนมีรถคันเดียวแล้วก็เอาไว้ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ทางอู่ก็ออกแบบ ถอดได้ นะครับแล้วก็สามารถที่จะเอารถไปใช้งาน อื่นๆได้ด้วยนะครับ แต่งานที่จะรีวิวก็คืองานตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นเทรลเลอร์ ขนาดความยาว 4 เมตรนะครับกว้างก็ประมาณเมตร80สูงประมาณ2เมตร20นะครับ งานตัวนี้นะครับพร้อมจดทะเบียนนะครับเป็นป้ายกรุงเทพ2 เพลา4 ล้อ ล้อนี่ก็เป็นล้อกระทะบรรทุกนะครับ ยางขอบ 14 ดันล็อป แล้วก็ คู่หลังนะครับเป็นเบรกไฟฟ้า ซึ่งตอนนี้นะครับทางอู่ก็ ทำไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้า ไม่ใช่เป็นระบบ ดรัมเบรกปั๊มเบรกดิสเบรกนะครับของเราเป็นเบรกไฟฟ้าตอนนี้เราใช้เบรกไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว ผนังนะครับก็เป็นผนังแซนด์วิชแซนด์วิชก็คือเป็นผนังที่มีฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ด้านในแล้วก็ผนังด้านนอกกับด้านในนะครับก็จะเป็นเรียบขาวของเรามีทั้งผนังแซนด์วิชที่เป็นคาร์บอนแล้วก็ผนังแซนด์วิชที่เป็น ไฟเบอร์กลาสนะครับเรามี2แบบ2แบบมันก็จะราคาก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 10% ถึง 15% นะครับ ส่วนโครงสร้างโปรไฟล์ต่างๆนะครับของเราเนี่ย ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็งานสแตนเลส เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแกนล็อกสแตนเลส มีมือจับนะครับพร้อมกุญแจ safety นะครับทั้งซ้ายขวา มีหูเกี่ยวต่างๆนะครับ แล้วก็ซุ้มล้อก็เป็นอลูมิเนียม เหมือนตู้แห้งโดยทั่วไปนะครับ แต่ต่างกันที่ว่าบางคนมีรถคันเดียวนะครับ เวลาขนส่งเนี่ยก็ต้องการที่จะประหยัดในส่วนของค่าใช้จ่ายในค่าเที่ยว ค่าขนส่งต่างๆนะครับ หรือค่าน้ำมันนะครับก็จะ ใช้เป็นเทรลเลอร์ลากนะครับ จริงๆงานเทรลเลอร์ลากนะครับเป็นที่นิยมในงานต่างประเทศนะครับบ้านเราก็ มีนิยมบ้างในบางกลุ่มนะครับในบางส่วนแต่จากที่สอบถามลูกค้า โดยส่วนใหญ่ก็โอเคกับงานตรงนี้แล้วก็เหมาะนะครับกับงานขนส่ง ที่ต้องการขนส่งในปริมาณเยอะๆนะครับก็จะเห็นว่า งานขนส่งบ้านเราส่วนใหญ่ก็บรรทุกเนี่ยสี่ล้อกระบะส่วนใหญ่ก็จะบรรทุกเยอะๆนะครับบางที เราเทิร์นขึ้นไปสูงๆนะครับมันก็จะอันตราย นะครับ ลองมาใช้งานตัวนี้นะครับก็ เราลากทั้งตัวแม่ตัวลูกนะครับตัวแม่ก็สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับตัวลูกก็สามารถที่จะบรรทุกได้นะครับเวลาเราบรรทุกก็จะได้ปริมาณ การขนส่งที่เยอะและเพิ่มขึ้นนะครับก็ประหยัดค่าใช้จ่ายต้นทุนก็น้อยลงนะครับ ส่วนตัว ชุดด้านหน้าก็เป็นหัวบอลนะครับเป็น copper หัวบอล มีล้อหน้านะครับมีเบรกมือ มีไฟนะครับ ความปลอดภัย ผนังก็ส่วนใหญ่ผมก็จะทำเป็นสีขาวนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับต้องการที่จะทำสีบางทีก็ทำเป็นงานสติกเกอร์ อันนี้ก็แล้วแต่ ลูกค้าว่าต้องการงานแบบไหนนะครับ อันนี้โดยรวมๆนะครับ ให้ดูนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าทะเบียนเนี่ยเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วสามารถที่จะ ต่อภาษีพรบต่างๆเหมือนรถทุกประการนะครับ ก็จะมีเล่มนะครับเล่มทะเบียน ของเขาโดยเฉพาะแล้วก็มีคัสซี นะครับก็สามารถที่จะต่อเป็นประกันได้นะครับกรณีเกิดอุบัติเหตุ เฉี่ยวชนนะครับลูกค้าสามารถที่จะทำประกัน แล้วก็เคลมประกันได้ปกติ นะครับกรณีซ่อม ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมี ตัวเล่มนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูข้างในนะครับ ด้านในก็ อันนี้คือประตูนะครับประตูของเราก็เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับเป็นแซนด์วิชนะครับ เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับแต่ของเราไม่ใช้เป็นไม้อัดนะครับของเราจะใช้เป็นแผ่นพลาสบูดแผ่นพลาสบูดเนี่ยก็คือ มีความนอกจากมีความแข็งแรงนะครับเป็นพลาสบูด ภายนอกนะครับมีความแข็งแรงแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความชื้นมันจะทำให้ด้านในยุ่ยนะครับ บางทีบางเจ้าเนี่ยใช้ไม้อัดพอใช้ไปนานๆนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของประตูบวมนะครับของเราเลยใช้เป็นแผ่นพลาสวูดนะครับ แล้วก็พื้นเป็นอลูมิเนียมลายกันลื่นนะครับอันนี้ แล้วก็ครอบมุมนะครับข้อมูลต่างๆนะครับของเราก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับอันนี้ภายใน เป็นผนังแซนด์วิช ปูพื้นสวยงามนะครับ แล้วของเรานะครับก็ มี QC ในการตรวจส่งก่อนส่งมอบนะครับในการ test ระบบสเปรย์น้ำนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของเราเลยนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ย บางคนอยู่ใต้บ้างนะครับอยู่เหนือบ้างก็จะมีปัญหาเรื่องฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสเปรย์น้ำ ทั้งเป็นงานตู้แห้งรถ food truck ต่างๆนะครับเราจะมีการสเปรย์น้ำก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าจะได้ไม่มีปัญหาในการรั่วซึม นะครับนี่คืองาน ของ อู่เป็นเอกนะครับเกี่ยวกับงานเทรลเลอร์ลาก ขนาดเล็กนะครับก็ไม่เล็กนะครับผมว่า ก็ใหญ่นะ4 เมตรนี่ก็รวมหัวลากด้วยก็น่าจะประมาณ5 เมตร กว่าๆนะครับ เหมาะกับงานขนส่ง นะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เว็บไซต์อู่เป็นเอกนะครับ ใน เรามีช่องทางการติดต่อเยอะแยะนะครับทั้ง YouTube นะครับในช่องนี้แล้วก็หน้าเว็บนะครับหน้าเว็บของเรานะครับพิมพ์ใน Google เลยฮะอู่เป็นเอกนะครับ ก็จะขึ้น ส่วน location ก็พิมพ์ใน Google Map นะครับว่าอู่เป็นเอก ก็จะขึ้นนะครับว่า location อยู่ตรงไหนเวลามาก็จะได้มาได้ถูกนะครับ อันนี้คือภาพโดยรวมนะครับ ของงานเทรลเลอร์ลาก หากนะครับ ท่านใดสนใจ นะครับเกี่ยวกับงานเทรลเลอร์ลากตัวนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ อู่เป็นเอกนะครับเว็บไซต์พิมพ์ใน Google นะครับก็จะขึ้นนะครับหรืออยากจะมาที่นี่นะครับก็พิมพ์ใน Google Map นะครับก็จะขึ้น แล้วก็จะมี location นะครับต่างๆเข้ามาติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายนะครับหรือว่า ติดต่อที่เบอร์นะครับสอบถามที่เบอร์ก่อนก็ 094-770-9469 นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้นะครับหรือ แฟนเพจนะครับแล้วก็มี Facebook แล้วก็ YouTube ก็คือช่องนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝาก ผลงานของอู่นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับเจอกันอาจจะเจอกัน ในคลิปของรถแคมเปอร์นะครับที่อยู่ด้านหลังผมก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับผมจะ รีวิวลงในช่องนี้นะครับให้ท่านได้ดู เพราะว่าตัวงานตัวนี้ ผม ออกแบบมาเพื่อให้ถอดออกได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำหนักเบา นะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนชอบเที่ยวเหมือนกันแล้วก็ได้เห็นปัญหาในการที่เราได้เที่ยวนะครับ ก็เอามาออกแบบในงานตัวนี้นะครับให้เหมาะกับคนไทยมากที่สุด นะครับโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ